สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องปูคนเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ เมื่อคืนฝนตก ฝนตก ตกแรงอยู่นะครับ ตกหนักอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ข้างหลังนี้ท่วมแล้วครับ ข้าวได้น้ำแล้วนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวก็จะเขียวแล้วนะครับ ตกหนักอยู่นะครับ ตกนานครับเมื่อคืนครับ ทางไหนตกบ้างเนาะพี่น้องเมื่อคืน นะครับ แฉะหมดเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าน้ำเยอะแค่ไหนครับ เมื่อคืนตกหนัก นอนอยู่ในห้องยังได้ยินเสียงแรงเลยครับ เพราะว่าปกติห้องนอนนี่เก็บเสียงครับ แต่เมื่อคืนได้ยินเสียงฝนแรงมาก นี่ครับ เกือบล้นนะฮะ บ่อที่เอาไว้ให้ควายลงนอนนะครับนี่ ครับ พื้นที่ครับ ตรงนี้เป็นแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าก็น้ำล้นครับ ล้นจนไหลออกมาทางนี้ครับ ทางคอกที่ปล่อยให้เดินนะฮะ นี่ครับ หญ้าครับ ช่วงนี้ตัดไม่ได้ครับ น้ำเยอะ ต้องรอให้แห้งนิดนึงนะครับ ค่อยตัด นี่ครับ ปกติตรงนี้ไม่มีน้ำนะครับ เมื่อวานก็ไม่มีน้ำครับ วันนี้น้ำล้นแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าต้องการฝนมานานแล้วครับ ดินแห้ง ปลูกข้าวก็ข้าวก็กำลังงอกดีครับ แต่ว่าฝนไม่ตก เมื่อคืนก็ฝนตกก็โอเคเลยครับ นี่ บรรยากาศรอบๆ คอกครับ วันนี้ถ่ายให้ดูนะครับ พี่น้อง ควายก็รอกินฟางอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใส่ฟางให้ควายกินครับ ยังไม่ได้ใส่อาหารเสริมให้เขานะครับ นี่ ทางเข้ามาก็จะแฉะๆ หน่อยครับ ช่วงนี้ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนนะครับ หน้าคอกก็แฉะ ในคอกสาดเข้านะครับ นี่เปียกอยู่นะครับ วันนี้ได้ไปเอาวัวมาแล้วนะครับ วัวที่อยู่ในทุ่งนานะครับ นี่กำลังเอาเข้าคอกครับ เลี้ยงทั้งวัวเลี้ยงทั้งควายนะครับ ไม่ได้เลี้ยงแต่ควายนะครับ พอดีวัวไม่ได้อยู่ในคอกก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย นี่ครับ เช้ามาก็เหลือประมาณนี้นะครับ ฟางที่ห้อยไว้ กินดีครับ กินดี เขาจะกินตอนกลางคืนนะครับ สำหรับควายนะครับ เขาจะลุกกินตอนกลางคืนประมาณ 5 ทุ่มครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ผมจะดูช่วงตอนกลางคืนนะครับ ก็เลยรู้ว่าเขากินเวลานั้นนะฮะ รอบๆ ข้างครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาทักทายพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับ สวัสดีครับ